ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะหยกก็จะมาพูดเรื่อง เราจะ convert ใบขับขี่ประเทศไทยจะให้มาเป็นใบขับขี่นิวซีแลนด์ง่ายๆยังไงนะคะ ก็คือหยกก็จะอธิบายตั้งแต่เริ่มแรกจนจบเลยนะคะ อ่ะ คือต้องอธิบายก่อนว่าถ้าเกิดเราไม่ convert จากประเทศไทยไปเป็นนิวซีแลนด์นะคะ ก็คือทำขั้นตอนของเขานะคะ ที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีด้วยกัน ซึ่งมันก็คือนานกว่าเราจะขับรถคนเดียวได้ก็คือนาน เพราะว่าถ้าเป็น learner เราก็จะขับคนเดียวไม่ได้ restrict เราก็คือขับคนเดียวตอนกลางคืนไม่ได้อะไรอย่างงี้ มันก็คือจะมี condition ของแต่ละขั้นตอนไปนะคะ ก็คือเริ่มแรกไปที่ AA ค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่า A อะไรก็คือ search ใน Google ว่า AA หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นสีเหลืองๆเป็นแบบ AA อย่างเงี้ย A สองตัว คือเราก็เดินเข้าไปเอาใบขับขี่ประเทศไทย เอาพาสปอร์ต แล้วก็เอาที่แบบกระดาษที่ยืนยันตัวตนว่าเราอยู่ที่ไหนอะค่ะ คือหยกไม่แน่ใจหยกจำได้ว่าตอนที่หยกทำอะไม่ต้องมีไอใบยืนยันว่าเราอยู่ที่ไหนนะ แต่ว่าตอนเพื่อนหยกทำอะเขาขอ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันณตอนนี้มันยังไง แต่ว่าคือถ้ามีก็เตรียมไปก็ดีนะคะ พอเราเข้าไปปุ๊บเราก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยฉันต้องการที่จะ convert ให้ใบขับขี่ประเทศไทยให้เป็นของที่นี่ฉันจะต้องทำยังไง เขาก็จะพาเราไปเอาแบบฟอร์ม เขาจะบอกว่าเออเราต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพอเรากรอกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปยื่นที่เคาน์เตอร์ แล้วก็เขาจะขอดูพาสปอร์ตเรา แล้วก็ใบขับขี่ของเรานะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะมีการให้เราวัดค่าสายตาว่าสายตาสั้นไหม ถ้าสำหรับคนที่สายตาสั้นหรือเขาจะถามด้วยนะคะว่าใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า แต่ว่าคือไม่เป็นไรก็คือให้มองเห็นน่ะ เพราะว่าอย่างน้องหยกอย่างเงี้ย ตอนแรกเขามองไม่เห็น แล้วแว่นที่ใส่ไปอ่ะ ก็ยังมองไม่เห็น คือมันจะมีตัวเล็กข้างล่างนึกออกไหมที่เวลาวัดสายตา มันจะเป็นแบบลางๆอ่ะ คือน้องหยกอ่ะ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นว่ามันมีอยู่เลย ก็เลยต้องไปตรวจค่าสายตานะคะ ที่ร้าน ก็คือเราก็กลับไปเอาใบนั้นไปให้เขาสำหรับคนที่ค่าสายตาไม่ผ่าน แต่ว่าในกรณีที่ค่าสายตาผ่านแล้ว ในวันนั้นเลยนะคะ เขาก็จะให้เราไปทำอะไรอะไอตรวจซ้ายขวา คือตอนแรกหยกจะเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกอะปีแรกที่มาก็คือ งงซ้ายขวา หลังจากนั้นเขาก็เลยให้ทำอย่างนี้ค่ะ ให้บอกว่าเออ มันจะมีเหมือนแบบจุดตึ๊ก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 ว่าฝั่งไหนเราก็จะแบบถ้าฝั่งซ้ายเราก็ทำอย่างนี้ไป ถ้าฝั่งขวาเราก็ทำอย่างนี้ไป เขาก็แต่จริงๆเขาคือเขาค่อนข้างช่วยเราเยอะเลยนะ หลังจากที่ตรวจค่าสายตา ตรวจซ้ายขวา อ๋อแล้วก็มีตรวจตาบอดสี หลังจากนั้นเราหลังจากที่ตรวจทุกอย่างปุ๊บ เราก็จะ ไปถ่ายรูป คือวันที่เราไปยื่นแบบฟอร์มอะค่ะ เราต้องถ่ายรูปเลย แล้ววันที่หยกไป คือหยกไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายรูปเลย ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าตื่นเช้ามาก ขอบตาแบบดำมาก หน้าแบบ โทรมมาก แล้วรูปออกมาเป็นอย่างเงี้ย แบบ คือมึงทำหน้าแบบเนี้ย คือเขาให้ยิ้มได้ แต่ว่าคือตอนนั้นน่าจะเหนื่อยเลยมันรีบแบบเนี้ย โอ้ตอนนั้นเก็บเหนียงเก็บเหนียง หรือว่าเหนียงมันเพิ่มขึ้นมันแบบกดหน้าเขาให้กดหน้าลงมาแล้ว ก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนถ้าเกิดจะไปยื่นเมื่อไหร่ก็แต่งหน้าแต่งตัวไปดีๆเลย เพราะว่าวันนั้นเขาจะให้เราถ่ายรูปแล้วก็ ยิ้มได้นะคะ ก็คือไม่ต้องแบบกดหน้าขนาดนั้น แล้วก็ไม่ต้องเงยหน้ามาก แต่คือหยกจำได้ว่าของหยกอ่ะ เขาถ่ายสองรอบ รอบแรกแย่กว่านั้นอีก แล้วพอรอบสองมันก็แบบก็ดีขึ้นมานิดนึง ก็เลยแบบเออเออเอารูปนั้นไปเลย เพราะว่า ใบขับขี่เราไม่ได้โชว์ใครมากเนาะ แต่ว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะ แต่งตัวไปนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะให้เราบุ๊กวันที่เราจะมาสอบข้อเขียนค่ะ ซึ่งข้อเขียนนะโยก็มีตัวช่วยก็คือ แอปนี้นะคะ ให้ใครที่จะไปสอบนะคะ โหลดแอปนี้มาเลย จะเข้าให้ดู คือเข้าแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ เราจะเอาใบขับขี่รถยนต์เราก็เลือก car หลังจากนั้นมันก็จะมีแบบว่า แบบนู่นนี่นู่นนี่แยกเป็นสัดส่วนไปแต่ว่าของหยกอะตอนที่หยกสอบนะคะหยกก็จะเลือก all เลยก็คือทุกข้อที่มีหลังจากนั้นเราก็มันก็จะแบบ มีตอบคำถามนู่นนี่นะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆ ข้อไหนผิดมันก็จะบอกข้อไหนถูกมันก็จะบอกอะไรเงี้ย คือให้พยายามจำทุกข้อ คือส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะเหมือนที่ไทยอยู่แล้ว พวกกฎอะไรเงี้ยนะคะเฮ้ย พูดไปไปไหมเหนื่อย ขอพูดช้าลงหน่อยละกัน หลังจากนั้น คือเราก็จำไปนะคะ ทำให้คล่องเลยนะทำให้แบบจำได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะก่อนที่จะแบบไปส่งแบบฟอร์มอ่ะ ให้เราลองฝึกทำไปก่อนเลย เราจะได้แบบว่ารู้ว่าเราจะ book ข้อเขียนวันไหนดีนะคะ ก็จะย่นระยะเวลา คือเวลาสอบจริงอ่ะ มันไม่ได้มี200กว่าข้อนะ มันมีจำไม่ได้ว่ามีกี่ข้อแต่ ประมาณ30ข้อมั้งไม่แน่ใจ คือเขาก็จะเลือกมาจากไหนเนี้ย อันนี้คือเป๊ะเลยนะคะ คือแบบ ทุกอย่างมันเป๊ะอะ เออ ถ้าเกิดจำได้ทุกอย่างก็คือยังไงก็ผ่าน ก็ คือมันก็จะมีแค่ไม่กี่ข้อที่แบบแปลกแหวกแนวที่แบบ เออ ที่ไทยมันไม่มีแบบนี้อะไรเงี้ย ลืมบอกว่าข้อเขียนนะคะ มีภาษาไทยด้วยสำหรับคนที่ ต้องการที่จะสอบเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่า คือมีคนบอกว่าภาษาไทยอ่ะเขาแปล งงงถ้าเกิดสมมุติเราเรียนจากแอปนี้ไปแล้วอ่ะ ให้เราสอบภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะว่าบางทีอ่ะที่เขาแปลอ่ะ แล้วเราก็ไม่เข้าเราก็จะเหมือนแบบเหมือนมึนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เราไปสอบอ่ะ เขาจับเวลาด้วยนะคะ แล้วก็จำได้ว่าห้ามผิดเกิน3ข้อนะ2หรือ3ข้อประมาณนี้แล้วถึงจะผ่าน ยังไงก็ไม่ยากถ้าหยกทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราสอบ ข้อเขียนเสร็จแล้ว เราก็ จะต้องกลับบ้านแล้วก็ไปรอใบ restrict ค่ะใบ restrict ก็คือใบก่อนที่จะไปเป็น full license นะคะ ตอนที่เราได้มาแล้วอ่ะ เราก็ คือขับรถคนเดียวได้จาก5โมง5ตี 5ถึง4ทุ่ม แต่ว่าถ้าเกิด ตอนกลางคืนอะไรวะงงก็คือเอาใหม่เอาใหม่ตี 5ถึง4ทุ่มเราขับคนเดียวได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น หลัง4ทุ่มถึงตี 5เราต้องมี supervisor supervisor ในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นคนที่ถือ full license แล้วมากกว่า 2 ปีนะคะ นั่งข้างหน้าด้วยก็คือจะเป็น supervisor ได้ แล้วก็เขามี condition อีกอันหนึ่งก็คือ ห้ามแบบให้คนแบบคนอื่นมานั่งก็คือให้คนที่เป็นญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูกสามีภรรยาหรืออะไรเงี้ยถึงจะนั่งไปกับเราได้นะคะ ก็คือยังแบบยัง รับเพื่อนไม่ได้แต่คือจริงๆเขาหยกไม่เคยเห็นเขาตรวจนะ แต่คือ condition ของเขามันมาเป็นแบบนี้ พยายามอย่าฝ่าฝืนกฎแล้ว แล้วชีวิตก็จะดีเอง หลังจากที่เราได้ใบ restrict มาปุ๊บแล้วนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณ2เดือน2อาทิตย์ไม่ใช่2อาทิตย์ ไม่หยกว่าไม่เกิน2อาทิตย์นะคะ หลังจากที่เราได้ปุ๊บเราก็ไป book เพื่อที่จะสอบขับรถค่ะ เออลืมบอกว่าแบบตอนไปข้อเขียนนะ อย่าไปสายนะคะ ให้ไปก่อนเวลาประมาณ 5-10 นาทีด้วย เพราะว่าครั้งที่แล้วมีเพื่อนยกไปสาย คือมีประสบการณ์มาเยอะคือ เพื่อนไปสายประมาณ10ไม่ถึง10ประมาณ 5 นาทีเขาไม่ให้สอบนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเออ system มันจำกัดเวลาเท่านี้หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ก็คือต้องสรุปก็คือต้องจ่ายเงินใหม่แล้วก็ไปสอบใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเสียเงินซ้ำซ้อนก็ ไปไวเนาะ ไป book อีกทีก็คือ book สอบขับรถค่ะ ก็คือไปเหมือนเดิมนะคะ ก่อนเวลาประมาณ 5-10 นาที ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้อง อะไรมากแต่เพราะว่าตอนที่เราไปขับใช่ไหมคะ คือเราจะเอารถเราไปเอง หลังจากนั้นเราก็จะมีคุณครูคนที่เขาจะมาตรวจเรามาสอบขับรถเราค่ะนั่งข้างๆเราแล้วเราก็นั่งขับไปแล้วเขาก็จะให้บอกเราว่าเออแล้วให้เราตรงไปให้เราเลี้ยวซ้ายให้เราเลี้ยวขวาไปวงเวียน ไปเขตชุมชนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูว่าเราขับจำกัดความเร็วแค่ไหนอะไรยังไง แล้วก็เวลาดูกระจกข้างอ่ะ กระจกข้างอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ย คือให้เราแบบหันไปดู อย่าแบบเหลือบตาไปดูอย่างนี้นะ ให้เราแบบหันไปอย่างเงี้ย ให้เขารู้ว่าเราอะหันไปดู เพราะว่า คือหยกไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าตอนหยกทำอะ หยกหันไปดูไหม เพราะว่าคุณครูคนที่ตรวจหยกอะเขาใจดี แต่ว่าจำได้ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนตกเพราะว่าแบบไม่ได้หันไปดูแบบหันไปดูให้เขาเห็นว่าเราหันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังข้อนั้นนิดนึง แล้วหลังจากที่เราสอบใบขับขี่ของสอบขับอะพอผ่านปุ๊บแล้วอะ เขาก็จะให้ใบเป็นเหมือนใบกระดาษมาแทนว่า เออเรามีใบ full แล้วนะ หลังจากนั้นเราคือได้ใบ นิวซีแลนด์ full driver license มาเลยนะคะ หยกว่ามันค่อนข้างง่ายนะคะ เมื่อเทียบกับการที่เราจะไปรอแบบจาก learner 6 เดือนมาเปลี่ยนมันหยกว่ามันคือโชคดีที่คนที่ประเทศไทยกฎไม่ค่อยต่างจากนิวซีแลนด์เขาก็เลยให้ convert ได้นะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวจะ ไปหาข้อมูลรายละเอียดแล้วก็จะมาทำให้นะคะทุกคน ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย